สวัสดีครับพี่น้องครับ นี่คือสวนผักหวานป่าผอ.ป๊อก อำเภอบ้านหมอ จังหวัดสระบุรีนะครับ วันนี้เรามี กิ่งตอนผักหวานป่าพันยอดสีทองใบใหญ่ มานำเสนอพี่น้องมาชมกันครับ นี่ครับ เป็นกิ่งตอนผักหวานป่านะฮะ พันยอดสีทองใบใหญ่ ที่ผ่าที่ละตอนแล้วนะครับ สวยงามมากเลย กิ่งใหญ่นะครับ อันนี้กิ่งใหญ่ด้วย นะฮะ พี่น้องมาดูนะฮะ ครับ รากเขา สวยงามครับ นี่ฮะ รากเขาสวยงามมากเลย นะครับ นี่ฮะ อันนี้เป็น ขนาด ใหญ่พิเศษนะครับ พี่น้องดูลำต้นนะฮะ นะครับ นี่เห็นไหม ขนาดใหญ่พิเศษ นะครับ เป็นพันยอด สีทองใบใหญ่นะครับ จากสวนผักหวานป่าผอ.ป๊อกอำเภอบ้านหมอ นะฮะ จังหวัดสระบุรีนะครับ พี่น้องที่สนใจอยากได้ ก็ทักกันเข้ามานะครับ นะครับ ที่สวน ผักหวานป่าผอ.ป๊อก อำเภอบ้านหมอจังหวัดสระบุรี มาคุยกันนะครับในเรื่องราคานะครับ นะฮะพี่น้องดูชัดๆอีกครั้งหนึ่งนะครับ ดูรากนะครับ รากเขา เห็นไหมฮะ รากเขาสวยงามมากเลย แล้วดูลำต้นนะครับ ขนาดลำต้นก็ใหญ่ นะมีพี่น้องหลายท่านอยากได้ใหญ่ๆแบบนี้เราก็จัดให้นะครับ ขอให้พี่น้องติดต่อกันเข้ามานะครับ ครับวันนี้สวนผักหวานป่าผอ.ป๊อกอำเภอบ้านหมอ จังหวัดสระบุรีขอนำ กิ่งตอนผักหวานป่า พันยอดสีทองใบใหญ่นะครับ มานำเสนอพี่น้อง นะครับ ถ้าสนใจก็ทักทายกันมานะครับ ครับกราบขอบพระคุณมากครับ สวัสดีครับ